ส่องภาพน้องเนเน่ ลูกสาวตาล กัญญา ฉายแววความน่ารักได้แม่มาเต็มๆ น่ารักจิ้มลิ้มผุดๆ เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยที่หลายคนต่างคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับสาวตาล กัญญา รัตนเพชร ที่เริ่มเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องแรก เอ๋อเหรอ รวมถึงงานถ่ายโฆษณาและถ่ายแบบในนิตยสารวัยรุ่น ต่อมาในปี พ.ศ. 2550 รับบทเป็นหญิงในภาพยนตร์รักแห่งสยาม จนทำให้ตาลมีผลงานในวงการตามมาอีกมากมายกับทางช่อง 3 ก่อนจะย้ายมาเป็นนักแสดงช่อง 7 โดยละครเรื่องแรกคือเรื่องเมียหลวง จนทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยม จากงานประกาศผลรางวัลท็อปอวอร์ด 2009 ปัจจุบันตาลแต่งงานกับภพ เจนวิริยะ โสภาค แฟนหนุ่มนักธุรกิจมีลูกสาวด้วยกัน1คนคือน้องเนเน่ ล่าสุดตาลได้โพสต์ภาพความน่ารักของลูกสาวอายุครบ1ขวบ พร้อมลงแคปชั่นว่า Happy Birthday เนเน่ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวัน เป็นเด็กดี ดื้อน้อยลง กินข้าวเยอะๆ ที่สำคัญห้ามป่วยเหมือนวันเกิดปีนี้ เพราะแม่ต้องยกเลิกทริปอดไปเที่ยวฉลองให้หนูเลย ลูกสาวน่ารักมากๆ